แม้ไม่เห็นตัวแต่ก็เห็นหน้า ตลอดเวลา
เราบอลลูนมันลอยกันอยู่ในฟ้าดูงาม มองจนเพลินดูไปก็น่าลอยตาม หากใจเรามันพองเป็นอย่างกับลูกบอลลูนเธอคอยเติมให้ความรักเข้าของตาม มาเถิดเติมรักให้เต็มลูกโป่ง ทำหัวใจเราให้พองใหญ่เต็มหัวใจอย่างบอลลูน มาเติมรักจนอิ่มจนล้นจนป่อง สูบรักจนเป่งจนหัวใจป่องล่องลอย ไปกับความสุขล้นปรี อยากมีเธอมาเติมมาแต่งมาสนใจกัน คอยดูแลมาทำให้โลกงามตาแบ่งปันกำลังใจให้รัก เป็นพลังให้เราทุกช่วงเวลา มา เถิดเติมรักให้เต็มลูกโป่ง ทำหัวใจเราให้พองใหญ่เต็มหัวใจอย่างบอลลูน มาเติมรักจนอิ่มจนล้นจนป่อง สูบรักจนเป่งจนหัวใจป่องล่องลอย ไปกับความสุขล้นปรี มา เถิดเติมรักให้เต็มลูกโป่ง ทำหัวใจเราให้พองใหญ่เต็มหัวใจอย่างบอลลูน มาเติมรักจนอิ่มจนล้นจนป่อง สูบรักจนเป่งจนหัวใจป่องล่องลอย ไปกับความสุขล้นปรี ปาดาดาปา จะลอยบนฟ้าสีคราม ปาดาดาปา ปาดาดาป ปาดาดาปา จะลอยบนฟ้าสวยงาม ปาดาดาปา ปาดาดาปา ปาดาปาปาปา
เราจะสร้างโลกนี้ให้สดใสกว่าโลกใบเก่า โลกอยู่ในมือเราแล้วแต่ใจเราจะให้เป็นอย่างไร ยกมือขึ้นไปบนฟ้าแล้วเป่าออกมาโลกก็เชิดฉาย โลกแก้วนั้นสร้างง่ายได้ด้วยปากกับใจและมือของเรา เป่าเป่าเป่า เป่าเป่าเป่า
วันนี้วันประเสริฐคล้ายวันเกิดของคุณ ขอกุศลผลบุญช่วยค้ำจุนให้สุขสบาย วันเกิดวันนี้ขอให้มีสมบัติมากมาย เข้าถึงพระธรรมกายคิดสิ่งใดให้สมใจปอง วันนี้วันประเสริฐคล้ายวันเกิดของคุณ ขอกุศลผลบุญช่วยค้ำจุนให้สุขสบาย วันเกิดวันนี้ขอให้มีสมบัติมากมาย เข้าถึงพระธรรมกาย คิดสิ่งใดให้สมใจปอง
เคยมีคนที่ถามเราว่าต้องมาทำไมต้องทำเพื่อใครแต่เราไม่เคยท้อใจกันใช่ไหม และมีบางคนยังถามเราว่าที่ทำลงไปเหน็ดเหนื่อยบ้างไหมเรารู้ต้องทำเพื่ออะไร รู้ว่าเราต้องเหนื่อยเพียงใดเราจะเก็บแรงบุญให้คอยค้ำจุนงานบุญไม่ท้อขอเพียงได้มาสร้างบารมี นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องทำเอง นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องมาเอง และนี่คือบุญของเราร่วมสร้างกันมาได้มารวมใจเมื่อไรเรื่องที่ยากก็จะเป็นง่ายที่ดูเหมือนจะหมดหนทางก็ผ่านพ้นด้วยบุญ วันเวลาไม่ช้าไม่นานต้องออกเดินทางไม่รู้เมื่อไร จะมัวลังเลช้าไปไม่เห็นทาง ก็เรารู้ดีตรงนี้สว่างจึงมองเห็นทางให้ก้าวต่อไปจากนี้สร้างบุญให้สุดใจ รู้ว่าเราต้องเหนื่อยเพียงใดเราจะเก็บแรงบุญให้คอยค้ำจุนงานบุญไม่ท้อขอเพียงได้มาสร้างบารมี นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องทำเอง นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องมาเอง และนี่คือบุญของเราร่วมสร้างกันมาได้มารวมใจเมื่อไรเรื่องที่ยากก็จะเป็นง่ายที่ดูเหมือนจะหมดหนทางก็ผ่านพ้น
ด้วยบุญหนุนนำ ให้เราก้าวไปข้างหน้า และส่งให้ถึงสุดแห่งทาง
นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องทำเอง นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องมาเอง และนี่คือบุญของเราร่วมสร้างกันมาได้มารวมใจเมื่อไรเรื่องที่ยากก็จะเป็นง่ายบุญเกิดขึ้นแล้วด้วยใจใสๆเรารักในบุญ
ของฉันช่วยชี้นำช่วยค้ำจุน
เรารักในบุญ
ของฉันช่วยชี้นำช่วยค้ำจุน
เรารักในบุญ
ของฉันช่วยชี้นำช่วยค้ำจุน
เรารักใน
ของฉันช่วยชี้นำช่วยค้ำจุน
เคยมีคนได้ถามเราว่าต้องมาทำไมต้องทำเพื่อใครและนี่คือบุญของฉัน ของฉันเอง
อยากหยุดใจตรงนี้ตลอดไป ไม่คิดไปไหนให้วุ่นใจ เพราะอยู่ตรงนี้ในศูนย์กลางกายฉันสุขสบาย ไม่มีที่ไหนเทียบได้เลย ไม่ว่าดาวดวงไหนสุดปลายฟ้า จะสุขสักกาวสักเท่าไร ก็ไม่สุขใจ เหมือนดาวภายในฉันอบอุ่นใจ อบอุ่นใจเหลือเกิน ดาวดวงนี้นั้นคือเพื่อนใหม่ เป็นเพื่อนแท้เป็นเพื่อนคู่ใจ ตลอดเวลา ตลอดเวลาเมื่อหยุดใจตรงนี้เรื่อยไป หากไม่คิดจะแช่ออกห่างไกล ก็พบว่าดาวดวงนี้นั้นมีทุกสิ่ง สิ่งที่ดี สิ่งที่ดี ที่ดีตลอดไป ดาวดวงนี้นั้นคือเพื่อนใหม่ เป็นเพื่อนแท้เป็นเพื่อนคู่ใจ ตลอดเวลา ตลอดเวลาเมื่อหยุดใจตรงนี้เรื่อยไป หากไม่คิดจะแช่ออกห่างไกล ก็พบว่าดาวดวงนี้ นั้นมีทุกสิ่ง สิ่งที่ดี สิ่งที่ดี ที่ดีตลอดไป ฉันรักดาวดวงนี้ ดาวที่ใสสะอาด ที่ทำให้ฉันฉลาด และองอาจที่จะเดินทางไกล ฉันรักดาวดวงนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็มาจากกรุงเทพนะคะ
ดาวที่ใส
แล้วก็เพิ่งมาปฏิบัติธรรมที่นี่เป็นครั้งแรก
สะอา ดที่ทำให้ฉัน
ก็ทราบมาจาก ทางอินเทอร์เน็ต
ฉลา
search เข้าไปแล้วก็ติดต่อมา
ด และองอาจที่จะเดินทางไกล
ก็ เป็นโอกาสดี ว่าได้มาคือดีใจอะอยากมาอยู่แล้ว
ฉัน รักดาวดวงนี
ปรากฏว่า
้
ก็ติดต่อมา
ดาวที่ใส
ก็มาที่นี่ก็มีความประทับใจว่า
สะอา ด
พระอาจารย์ที่ให้ความรู้
ที่ทำให้ฉันฉลาด
ทำให้เรา
และองอาจที่จะเดินทางไกล
รู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะก็ขอให้เรามีจิตใจและมีสมาธิมีความตั้งใจเราก็ทำได้
ฉัน รักดาวดวงนี้
ส่วนบรรยากาศก็
ดาวที่ใส
สวยงามมาก สถานที่อด
สะอา ด
โล่งแล้วก็อากาศดี
ที่ทำให้ฉัน
อาหารการกิน
ฉลา
ก็อร่อย
ด และองอาจที่จะเดินทางไกล
ทุกอย่างเพื่อนฝูงก็น่ารัก คือทำให้รู้สึกว่า ถึงแม้ไกลบ้าน ก็ไม่ได้ไกลเลย เพราะว่าทุกคนให้ความอบอุ่นทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งเพื่อนฝูงทั้ง เนื้อหาสาระที่ได้เนี่ยสามารถทำให้เราไปปฏิบัติได้ เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่จะทำให้เรา นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆค่ะ